ดีค่ะอยู่กับช่อง ivyplayly นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปที่เพื่อนๆของคุณ และก็อย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ วันนี้บอกว่ามาทำอะไรคือวันนี้เป็นคลิปที่แบบสนุกนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูนะคะ โอเค นี่นะคะเป็น DIY เคสใหม่นะคะ ก็ เหมือนแบบแม่เขาก็แบบไปซื้อเคสมาใหม่นะคะ แล้วก็แบบทิ้งเคสเก่าเอาไว้ แล้วก็แบบอยากให้กลับมาใช้ใหม่นะคะ ก็เลยแบบเอามาทาสีนะคะ ให้มันดูสวยขึ้นและยาทาเล็บสองสีนี้เลยค่ะนะคะ ก็เป็นยาทาเล็บสี ม่วงนะคะ สีม่วงม่วงหน่อย เป็นม่วงพาสเทลนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนฟ้าพาสเทลนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะคะ เป็นเคสใสๆนะคะ กรอบนอกก็จะเป็นแบบสีขาวแล้วก็รอบๆก็เป็นสีทองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อาจจะอยากให้ดูไม่ได้นะเพราะว่าตั้งกล้องไม่รู้ว่าจะตั้งยังไงนะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทำให้ดูเลยค่ะ เจอกันใหม่นะคะ นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นประมาณนี้เลย สวยไหมแต่ถ้า ใครยังอยากดูเต็มๆหรือรีวิวมากกว่านี้นะคะ ไปดูที่ EP 2 ได้เลยนะคะ โอเคประมาณนี้แต่ข้างหลังดูเละมาก นะคะ ก็สวยไหมนี่เป็นอย่างนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเสียงดังหรือว่าเสียงอื่นเข้ามาตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าข้างนอกมีแขกนะคะว่าแบบดูหนังคุยอะไรกันไปนะคะ นี่นะคะ ก็ถ้าสวยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบลงท้ายด้วยคลิปนี้นะคะ เป็น รีวิวตัวนี้นะคะ โอเค นี่ เดี๋ยวเราจะเอาเคลือบใสหน่อยนะคะ จะเคลือบหน่อยนะ เป็นแบบยาทาเล็บเคลือบใสนะคะ มาเคลือบหน่อยเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย